ว่าผมจะหยุดได้
อืม
มันคุยกับผมไม่มีปัญหาพูดง่ายๆ
ครับ อืมก็ดีครับ เราไม่มีความ
ถ้าคุณวินัย อยากจะศึกษาอะไรขึ้นมาแล้วติดข้ออรรถข้อธรรมอะไร ลึกๆเลยมันอย่างนี้สงสัยอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณวินัยก็ ไลน์มาโทรมาถามผมก็ได้เดี๋ยวผมก็จะอธิบายให้ฟังว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้
ก็นี่แหละ
มันก็
ก็ได้โอกาสก็คุยกัน
มันก็จะมีประโยชน์
คุยกันไปมันก็เจอถ้ามันจะนึกมันก็นึกไม่ทันมันก็นึกไม่ออกฮะ มันก็นึกไม่ออก
เจออะไรอ่ะ จะถามอะไร
บางทีว่าจะถามอะไรแต่อะไรบางทีมันนึกไม่ออกเอา
อ่า
แต่ว่าเรา คุย อย่างนี้มันก็นึกออกเอา
เออ นั่นแหละก็ผมคุยกับคุณวินัยผมไม่มีปัญหาหรอกเพราะคุณวินัยไม่ได้มาอวด ไม่ได้มาอวดผมไง ไม่ได้เอาของดีมาอวด
ครับ
ไม่ได้ชัก จูไม่ให้ผมดู ถ้าชักจูไม่ให้ผมดูผมไม่คุยด้วยนะ
<laughs> เออ เพราะท่านไม่ใช่คนสัปดนใช่ไหม
อ้าว ก็คุยอยู่ดีๆชักจูไม่ให้ดูนี่ก็แสดงว่ามัน ผิดปกติแล้วใช่ไหมคุณวินัย
ผิดปกติมนุษย์ใช่ไหม
เออ ผิดปกติแล้ว
อืม
ถ้าผิดปกติผมก็ไม่คุยด้วยเพราะผิดปกติ
เออมีเหมือนกันนะเวลาคุยคุยไปเอามาให้ดูผมเลย ผมแชทหลบไปเลย แล้วผมก็ไม่เปิดแล้วผมบล็อกบล็อกไปเลยแบบนั้นนะเคยมี
<laughs> อะไร
เปิดแบบเปิดวิดีโอหน่อยที่พอเปิดปุ๊บมันก็
นี่ มัน
เปิดให้ดูผมก็ปิดทิ้งไปเลย แล้วก็
เปิดอะไรให้ดูอ่ะ
ไม่คุย ก็ชักจู่ให้ดูอย่างที่ว่างั้นนะ
ฮะ มีด้วยเหรอ
มีดิ
จ้ะ
เคยเจอ
อะไร ทางไลน์เนี่ยเหรอ
ทางไลน์นี่แหละ รู้สึกมันจะเป็นคนใต้นะเป็นคนใต้
โอ้ แล้วคุณวินัยไปรู้จักกับเขาได้ไงอ่ะ
ก็รู้จักเขาก็แชทส่งเดชมางั้นนะ
โอ้ อ๋อมันก็บ้าไปแล้วนะ
ผิดปกติมนุษย์เลยใช่ไหม
ก็บ้าไปแล้ว
อืม เลยผมเหมือนกับเลิกคบไปเลยดีกว่า
อ้าวก็คนบ้าไปคบทำไมอะคุณวินัย
อืม
เออ เออคุยกับคุณวินัยเนี่ยผมไม่มีปัญหานะเพราะคุณวินัยไม่ได้มาอวด
มัน
ไม่ได้มาอวดอะไรต่อหน้าผมไง
ครับ
เออ ผมก็คุยได้เพราะมาอวดนี่มันไม่มีประโยชน์แล้วไง แสดงความโง่เขลาให้ผมเห็นแล้ว
อืม ก็ชีวิต คือชีวิตก็อย่างเงี้ย แต่เราก็ไม่ได้
ผมมันนึก ผมก็มานึกดูอย่างเมื่อกี้ผมติงไปทาง ผมติงไปทางคุณแววคนเดียวนะคนอื่นนี่ก็มีอีกนะแต่ผมไม่เตือนนะเพราะผมไม่สนใจ
ครับ
คือคุณอะไรอ่ะคุณขาใหญ่อ่ะขาโจอ่ะ
เออก็นิดเดียวแค่นั้นนิดเดียวเราไม่ได้พูดอะไรรุนแรงเราไม่ได้ว่าอะไรรุนแรง
เออ
มันก็จะทำให้
ขาโจอ่ะเขา ผมก็พูดความจริงอ่ะว่าเขาเป็นขาใหญ่ที่ประจำซอยอะไร เขาก็คงรู้แหละว่าเป็นขาใหญ่
ครับ
แต่อันนี้ ไม่ได้เสื่อมเสียอะไรอันนี้เป็นแค่ความคิดเห็นเฉย
ใช่
จะไม่คบกับผมก็ไม่เป็นไรเพราะผมก็ไม่คบกับเขาอยู่แล้วไง
อืม เพราะทุกวันนี้เราก็กินข้าวบ้านเราอยู่แล้วไม่เป็นไร
อันนี้ผมไม่ เออ ผมไม่คบกับเขาอยู่แล้ว
ไม่ใช่เรื่องยากชีวิต
แต่ของคุณแววนี่ คุณแววเขาเป็นผู้หญิงไงแล้ว เดี๋ยวถ้าเขาไปคิดอีกมุมหนึ่งเนี่ยมันก็จะไม่ดีไง
ผมฟังดูแล้ว คุณแววเนี่ยเขามีอะไรนี่เขามีความหนักแน่นนะเขามีมุม ความคิดที่เป็นมุมกลับเป็นบทเรียนในทุกเรื่องอะไร อย่างที่เราพูดไปแล้วนี่เขาก็จะต้องเอาเก็บไปคิดว่าเราพูดเรื่องจริง เราไม่ได้พูดแบบแอบซ่อนเราพูดภาษาไทยแท้ก็พูดอย่างนี้นะ ก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร มนุษย์ก็มีผัวมีเมียกันก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรกัน ไม่ใช่เรื่องแปลก
นั่นมันเป็นมุมของคุณวินัยไง แต่มุมของเขานี่เราก็ไม่รู้ไง
อืม แต่เดี๋ยวก็รู้
<laughs>
<laughs> เรา ถ้าเขาไม่คบเราเราก็จะได้ไม่คบเขามีแค่นั้นแหละ อืม
เออก็ดี
พอเราพูดอย่างนี้เราก็ไม่ได้ผิดอะไรนักหนา
เออใช่ใช่ถูกต้อง
พูดเรื่องจริงอะ ภาษาพ่อ
เออ
ภาษาพ่อขุนรามเขาก็พูดกันแบบนี้นะ ชีวิตไม่ใช่เรื่องยาก ใช่เรื่องยากแล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่าย มัน
โอเคโอเค
จะไปแล้วไงนะ
ไม่แล้วไม่แล้วมีอะไรถามป่ะล่ะ
ก็ไม่มีอะไรถามก็มีแต่คุยคุยไปมันก็มีเงื่อนงำให้เราคุยกันไปเรื่อยๆนะ
คุยแล้วเห็น
ถ้าถามเจาะๆเลยมันถามไม่เป็นมันนึกไม่ออก แต่ว่าเราก็คุยกัน แต่คุยกันในลักษณะที่เราก็ ไม่ค่อยมีทุกข์อะถึงมีทุกข์เราก็เห็นทุกข์รู้ทุกข์
อืม
เราก็รู้ทุกข์ว่าทุกข์มันเป็นยังไง และควรจะอยู่กับมันได้แบบไหนอะไรเงี้ย ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่า
มันเราเกิดมาเราทุกข์อยู่แล้วคุณวินัย
เพราะว่าจะอยู่แบบไม่มีทุกข์เลยมันไม่มีอ่ะมันไม่ได้อ่ะ
เออใช่เพราะเราเกิดมาแล้วไงเรา
ใช่ จะไม่เจ็บไม่เจ็บเลยไม่ปวดเลยก็ไม่ได้อ่ะ
ขันแล้ว
ไม่มี
ได้หรอก
เพราะฉะนั้นต้องยอมกับมันอยู่
ใช่ใช่ก็เขาต้องบอกทุกข์ควรกำหนดรู้ไง
ครับ ควรกำหนดรู้
เราต้องอยู่กับมันให้ได้
ควรกำหนดรู้กับทุกข์นะ
เออ เราต้องอยู่กับมันนะ
ครับต้องอยู่กับมัน
เออ อย่างเวลาแม่บ้านเขาแวดแวดกับคุณวินัย
เรานิ่ง
คุณวินัย ก็ทุกข์ใช่ไหมล่ะ
ทุกข์แต่พอเรากำหนดเราก็ทำให้เรารู้เชิงก็ได้
เพราะว่า คุณวินัยก็ต้องทุกข์อยู่แล้วใช่ไหมล่ะเพราะว่าคุณวินัยอยู่กับแม่บ้านใช่ไหม
ครับ
นี่ว่าเมื่อเราทุกข์อยู่แล้วเนี่ยเราก็ควร เวลาเขาแวดแวดมาเราก็กำหนดรู้เฉยๆว่าอ๋อ อันนี้มันทุกข์นี่หว่า
ใช่
เราจะทำอย่างอื่นไม่ได้นะคุณวินัยเราก็ต้องกำหนดรู้ว่า
อืม
ความเกิดมันเป็นทุกข์ เพราะเราเกิดมาแล้วเราเกิดอยู่กับ เขาถ้าเราไม่ได้อยู่กับเขานี่แสดงว่าเราเกิดมาไม่ได้อยู่กับเขาที่เราเกิดมาอยู่กับเขาเนี่ยเราก็ต้องทุกข์ใช่ไหมเมื่อเราทุกข์นี่เราก็ต้อง จะหายังไงอ่ะเพราะมันเกิดมามันก็ต้องทุกข์อยู่แล้วเราก็ต้อง เพียงแค่ถ้าเราอยากจะหมดทุกข์เราก็ควรแค่กำหนดรู้เฉย กำหนดรู้ว่าอ๋อ
ครับ
มันเป็นอย่างนี้นี่เองทุกข์เราต้อง สุดท้ายแล้วที่สุดเขาเรียกที่สุดแห่งทุกข์เราต้องกำหนดรู้
อืม
มันถึงที่สุดของมันแล้วเราทำ อย่างอื่นไม่ได้แล้วทำอย่างนี้ มันสุดๆของมันแล้วก็คือเรากำหนดรู้ว่าอ๋อ แม่บ้านเขาไม่อยากให้เราเข้า เราก็
แล้วก็นิ่งแล้วก็หมดเรื่องไป
เรา
แล้วเราก็
ก็ไม่เข้าแค่มันก็จบใช่ไหมล่ะ
ใช่ เราเข้าไปเขาเห็นเขาอะไรก็เป็นเรื่องเป็นราวพูดกันเรื่องมากเข้าไปอีก
เราต้องบอกทุกคนกำหนดรู้ไงถ้าเราไม่กำหนดรู้ก็เป็น มันก็มีปัญหาเลย เราก็ไม่ฉลาดใช่ไหมล่ะ
ครับ
เราก็โง่เขลาเบาปัญญา
อืม ใช่
เราต้องบอกทุกคนกำหนดรู้
ครับ
เพราะเราเกิดมาแล้วคุณวินัยเราไม่ใช่ว่าเราไม่เกิดเราเกิดมาแล้ว เราต้อง
อืม
ทุกข์อยู่แล้ว ไม่มีอะไรที่เราไม่ทุกข์หรอก
อืม ชีวิตก็ไปอย่างนี้แหละ
คำว่าทุกข์นี่ไม่ใช่ซีนะคุณวินัย
อืม
ทุกข์กับซีมันเหมือนกันไหม
ทุกข์ก็ตายใช่ไหม
ไม่ทุกข์กับซีอ่ะ
ซีเป็นอะ
ทอไทย ทอทหาร สระอูกอไก่ขอไข่กะลันกับ ซอโซ่สระอีอ่ะมันเหมือนกันไหม
ซี มันก็ไม่เหมือนมันแปลเอาภาษาจีนหรือภาษาอะไรซีตัวนี้
ภาษาจีนดิซีแปลว่าตายอ่ะ
เออมันก็ไม่เหมือนกันอยู่
มันไม่เหมือนกัน คุณวินัยก็อย่าไปคิดถึงว่าเขาทุกข์นี่แปลว่าตายไม่ใช่
ใช่ทุกข์ก็แปลว่าความเจ็บปวดรวดร้าวทรมานของมันไปวัน
นั่นแหละ เมื่อเราไม่ยินดีใช่ไหมมันก็เจ็บปวดรวดร้าวแล้วล่ะ
ๆใช่แต่ทีนี้ว่า
เวลาแม่บ้านเขาแวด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 ขึ้นมาเนี่ยเราก็ไม่ยินดีใช่ไหมล่ะ
แต่ถ้าเรา
ฮะ
เราก็ไม่ยินดี
คุณวินัย อารมณ์เป็นยังไงอารมณ์บ่จอยใช่ไหมล่ะ
พอลมไม่จอยพอนึกได้บอกเออปล่อยมันเถอะเดี๋ยวก็หยุด
ไม่ยินดีใช่ไหม
อย่าไปเถียง
นั่นแหละ
ก็นึกว่าเออเขาเป็นเขาอย่างนั้นเองอย่าไปยุ่ง
ไออารมณ์ที่ไม่ยินดีเขาเรียกว่าทุกข์นะ
ก็อย่าไปยุ่งกับเขาเลยปล่อยเขา
ตอนแรก ตอนแรกแม่บ้านเขาไม่ได้มาเนี่ยคุณวินัยก็มีความสุขอยู่ดีใช่ไหม
ครับ
ไม่ได้มีทุกข์อะไร แต่เวลาแม่บ้านเขาเสียงแม่บ้านเขามากระทบหูคุณวินัยอ่ะ
ครับ
คุณวินัยก็ ก็ทุกข์ขึ้นมาเลยใช่ไหมคือมีอารมณ์ที่ไม่
ครับ
enjoy อย่างเงี้ย
ครับ
ไอ้ทุกข์ตัวเนี้ยเขาเรียกควรกำหนดรู้
ครับ แม้กระทั่งอาการเจ็บปวดที่ผมเป็นอยู่ผมก็นึกว่ามันปวดได้มันก็ปวดไปเจ็บก็เจ็บได้มันก็เจ็บไป
ใช่ใช่
เป็นอย่างนั้น
เรากำหนดรู้มัน เราพยายามอยู่กับมันน่ะ
ใช่ พอเรารู้สึกแบบนี้ได้มันก็สบาย พออยู่กับมันได้ไง
มันไม่สบายหรอกแต่ว่าเราทำได้แค่นี้ไง
อยู่กับมันได้ ใช่เออมันไม่สบายแล้วแต่ว่ามันก็ต้องอยู่กับมันให้ได้
ทุกควรกำหนดรู้ เออ ควรกำหนดรู้ไง
ใช่ อืม
อันเนี้ยอันตัวเนี้ยที่ผมคุยกับคุณวินัยเนี่ยมันเป็นธรรมะเลยนะ
ใช่ ธรรมะชีวิตชาวบ้าน
มันเป็นธรรมะเลยนะ มันเป็นธรรมะ ชั้นสูงด้วย
ครับ
เพราะไอ้ตัวนี้เป็นตัวแรกของ อริยสัจเลยนะ อริยสัจสี่ ทุกข์ ควรกำหนดรู้ สมุทัยควรละ นิโรธควรทำให้แจ้งมรรคควรเจริญ
ครับ
ตัวนี้เป็นตัวแรกของอริยสัจสี่เลย ก็แสดงว่า เป็นตัว สุดยอดพูดง่าย
ก็ดี
นี่เราคุยก็คุยธรรมดาธรรมดาพื้นๆแต่ก็ได้เนื้อหาใช่ไหมล่ะ
ใช่นี่แหละเนื้อหาที่ต้องการ
แต่ว่า แต่ว่าถ้าเข้าห้องธรรมะเนี่ยมันไม่ใช่เนื้อหาอะไรเลยมันก็มีแต่มา อวดฤทธิ์อวดเดชกันเฉยๆ
ครับ
ก็หมดเวลาไปวันๆหนึ่ง ขี้เกียจอวดฤทธิ์อวดเดชก็เอาของมาขายบ้าง บางคนก็ ขอความเมตตาภาวนา ขอความอนุเคราะห์บ้าง แล้วแต่
อืม
คน
มันไม่ได้ก็ไม่เอา ทีแรก
มันมีหลายหลายอย่างใช่ไหม
เออเออใช่
อืมแล้วนี่แม่ป้างเขายังไงอ่ะเขา
เขาไป
ยังไม่
เที่ยวบ้านลูก เมื่อเช้านี้เขาไปรีดผ้าผมไม่เห็น
อ๋อ
ผมนึกว่าเขาเข้าห้องน้ำ
อ๋อ อ๋อ ผมรู้ว่าเข้าห้องน้ำนานถึงขนาดนี้
<laughs> เลยตอนนี้เขาไปเที่ยวบ้านลูกคนโต แต่นี้ผมจะไปก็
อืมอยู่ไกล
มันก็ขี้เกียจอ่ะ
อยู่ไกลไหมอ่ะ
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่
บ้านลูกคนโตอยู่ไกล
และอีกอย่างหนึ่งผมก็ ชอบอยู่บ้านมันดีกว่าก็เลยไม่ไป มันได้คุยได้แต่งเพลงเล่นไปอะไรไป
อืม อืม
ผมชอบแต่งเพลง
วินัยก็พยายามเคลื่อนไหวบ้างนะ
ครับ
แกว่งแกว่งมืออะไรแกว่งแกว่งมือได้ไหมอ่ะ
ใช่ แกว่งยืดยืดไปเรื่อยๆเนี่ย
เออพยายาม เตะเท้าบ้างอะไรบ้างเพราะว่า เราอายุมากแล้วเนี่ย มันจะต้องมีการเคลื่อนไหว เพราะถ้าเราไม่เคลื่อนไหวนี่มันจะไม่ได้นะมนุษย์คนเราเนี่ยมันต้องเคลื่อนไหวอะ
ครับ
ถ้าเราเคลื่อนไม่เราไม่เคลื่อนไหวอะชีวิตเราจะสั้นนะ
ครับ
ต้องพยายามเคลื่อนไหว เออ อย่าไปขี้เกียจ พยายามเคลื่อนไหวแล้วก็จะถ้าเราเคลื่อนไหว บ่อยๆแล้วเราก็ อายุเราจะยืนขึ้นนะพูดง่าย
80 ปีก็เอาแล้ว
ๆเอออายุจะยืนขึ้นถ้าเคลื่อนไหวได้
อีก4 ปีก็ครบ80แล้ว
เออ แต่ถ้าไม่เคลื่อนไหวอายุมันจะสั้นลงนะ
ก็ดี ไปเรื่อยๆเอ้ยมันขนาดคนละเครื่องผมก็พยายาม หาทางส่งไปให้ได้ ตอนนี้ ตอนนี้เราก็ไหนๆ อันนี้เราก็บอกว่าเออถ้าคุณแววได้ยินแล้ว พูดพลาดพิงพลาดพลั้งไปก็ขอโทษด้วยแล้วก็ถอนคำพูดว่างั้น
เออ เออเออถ้าก็มีปัญหา คุณวินัยก็แก้ปัญหาไปก็แล้วกันเพราะว่ามันก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากมาย
ครับเพราะพูดกับ มันเป็นภาษาพ่อขุนโดยตรง
เออ
อืม เออ ไม่ได้ด่าได้ว่ากัน แต่ไม่เป็นไรหรอกชีวิต อืม
แต่คุณแววเขารับอะไรได้เยอะอะนะ
เขาเป็นคนหนักแน่น
<laughs> เออเขารับอะไรได้เยอะ โอเคเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูห้องนู้นก่อน
ครับครับลองไปคุยเป็นเพื่อนดูครับ ขอบคุณครับ
เออ